สวัสดีครับ วันนี้ The RICHTER Soccer Update อยู่ข้างนอกครับ ไปดูสโมสรพรามแบงคอกครับ นอกจากจะได้อุ่นเครื่องกันแล้วโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแชมป์เจลีกจากประเทศญี่ปุ่นได้ส่งทีมโค้ชมาเปิดคลินิกที่ไทยเบฟด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ก็ให้น้องๆเยาวชนพรามเหรอ ไม่ใช่ไทยเบฟเหรออ่ะไม่เป็นไรทีมพรามก็ดีนะครับ ตั้งแต่รุ่น 12 ถึง 18 ปีนะครับ แล้วก็มอบเข็มขัดให้น้องๆพรามร่วมฝึกซ้อมครับ ที่พรามแบงคอกนะครับ พรามนี่ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยในเปิดในการปิดเลกซีซั่นนี้ นี่ก็โค้ชจุนครับ น่าจะเป็นโค้ชของมารินอสครับ ก็ยินดีกับน้องๆด้วยที่มีโค้ชญี่ปุ่นมาอบรมให้ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ก็ไปดูภาพกัน นี่อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ The RICHTER Soccer ด้วยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นโค้ชใหม่ เป็นโค้ชผู้หญิงนะครับ ขอบคุณสโมสรพรามด้วยนะครับขอแชร์ภาพมาด้วยนะครับ นี่น้องๆ มีเมืองไทยประกันชีวิต อันนี้ก็ที่ไทยเบฟนะครับ สนามไทยเบฟ ก็อัปเดตของเราวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะที่เราอยู่ outdoor ประมาณนั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดี